แจ้งข่าว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้สิทธิ์ดังนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ รูดซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามปกติ ค่าแก๊สหุงต้มถ้ายังไม่ได้ใช้ยังมีอยู่ หนึ่งร้อย บาท ค่าเดินทางรถสาธารณะ ห้าร้อย บาทต่อเดือน สิบแปด กุมภาพันธ์ คืนค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าตามเงื่อนไข ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เงินพิเศษผู้พิการ สองร้อย บาท บัตรใหม่เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะไม่สมบูรณ์ ตอนนี้มีกากบาทสีแดงอันแรก รวมถึงผู้ที่ยื่นเอกสารรอบแรกไม่ทัน ถือว่าหมดสิทธิ์ลุ้น ไม่สามารถตรวจสอบคุณสมบัติเพื่อรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ เมื่อเริ่มมีการประกาศวันตรวจสอบผลการลงทะเบียน สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านไม่ผ่าน และขอยื่นอุทธรณ์ กรณีไม่ผ่านที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะทยอยประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบภายในเดือนมกราคมนี้ และจะเริ่มใช้สิทธิ์ผ่านโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป บัตรเก่ายังสามารถรูดซื้อสินค้าถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนบัตรใหม่เตรียมรูดซื้อสินค้าในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ชัดเจนที่เริ่มตรวจผลได้คลังจะแจ้งอีกครั้ง ตอบทุกข้อสงสัย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า กด แปด เวลาราชการ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องโสรญามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ